สิบบาทจะเหลืออะไรเนี่ย
พ่อคือคนแถวเนี้ย
มันไม่ใช่มูลนิธินะแม่ แม่วันนี้ขายได้กี่จานแล้วเนี่ย
โอ้ยวันนี้ยังขายไม่ถึงสองร้อยเลยพ่อ
โอ้ยทุนเราก็ตั้งหลายร้อยอะยังไม่ได้ทุนเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิกับข้าวเยอะแยะ ทำไงดีล่ะเนี่ย
โอ้ยจะไปไหวหรือเนี่ย
เอ๊ะพักนี้เป็นอะไรนะลูกค้าหายไป จะว่าเราขายแพงก็ไม่ใช่นะพ่อแล้วก็ขายสามสิบห้าบาทเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยแต่ทำไมเราขายไม่ดีเลยล่ะ
อืมเศรษฐกิจมันไม่ดีหรือเปล่า
อืม
หายไปไหนหมดข้าวแกงจานละสามสิบห้าบาทครับ เชิญเลยครับ
พ่อมีลูกค้ามา หนูหนูจ๊ะ
เออ
เอาข้าวแกงไหมจ๊ะ
เชิญแล้วจ้ะหนู
มา กินอะไรดีเอ่ยเห็นด้อมด้อมมองมองตั้งนานละ
อืม
หนูกินข้าวไหมกินข้าวหรือยัง
เออ
เอาอะไรดีจ๊ะนี่ปลาดุกป้าอร่อยนะ
ถ้าหนึ่งอย่างสิบบาทได้ไหมอะคะ
หนึ่งอย่างสิบบาทเหรอ
โอ้ เราขายสามสิบห้าบาทนะจ๊ะหนู
หนูเอาอะไรดีจ๊ะ
เออแค่กะเพราก็ได้ค่ะสิบบาท
สิบบาทใช่ไหม
จะไหวเหรือแม่ สิบบาท
โอ้โหพ่อขายไปเถอะ
ไม่ต้องตักเยอะก็ได้ค่ะคือ หนูแค่อยากกินให้พอมีแรงไป
อืม
พ่อเบาๆสิ แต่หม้อก็พังหมดหรอก
ก็สิบบาทอะจะขายได้ยังไง
เอาหน้า ขายได้เถอะนะพ่อสิบบาทนะมาเดี๋ยวป้าเอาให้ แถม แถมแหนมด้วยไหมเอาแหนมไปจานนึง
เอาแถมอีก
เอ๊ะ พ่อเนี่ยยังไงนะเนี่ย
ไม่ไม่ต้องแถมก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะหนูมีแค่สิบบาทใช่ไหมอ่ะสิบบาทก็ได้จ้ะมา
เออ ขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้าเรียนหนังสืออยู่เหรอเนี่ย
ค่ะ
ขยันขยันเรียนนะ จบไปแล้วก็มาอุดหนุนป้าต่อนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
แม่เนี่ยเมื่อกี้ก็ยี่สิบ ตอนนี้สิบบาทเลย ข้าวยังไม่ได้เลยสิบบาทเนี่ย
พ่อก็ดูสิเด็กมาแบบกระโปโลดูท่าทาง จะเข้าก็ไม่กล้าเข้าคงหิว
ก็รู้แต่มันสิบบาทจะขายได้ยังไง
มันก็คุ้มทุนอยู่นั่นแหละพ่อโอ้พ่อหรือว่าเราจะเปลี่ยนมาขายสิบบาทดูเพราะว่าคนแถวเนี้ย
ฮะ สามสิบห้ายังจะไม่มีกำไรสิบบาทจะเหลืออะไรเนี่ย
พ่อคือคนแถวเนี้ย
มันไม่ใช่มูลนิธินะแม่
คนแถวเนี้ยช่วงนี้เขาตกงานกันถ้าเราขายสิบบาทแล้วเราก็ อาจ
อืม
อาจจะแบบ
สิบบาทจะไปได้ยังไง
เอาน่ะพ่ออาศัยปริมาณก็แล้วกัน ลองขายดูก่อนนะพ่อนะสิบบาทนะ
แน่ใจนะ
เอานะถ้าถ้ามันไปไม่ได้อะพ่อค่อยเปลี่ยนเป็นสามสิบห้าบาทเหมือนเดิมนะ
ตามใจครั้งนี้นะถ้าไปไม่รอดอย่าขายนะ
อืมเชื่อฝีมือแม่เถอะ
อ่ะ
มันต้องได้กำไรอยู่แล้วเพียงแต่มากหรือน้อยแค่นั้นเองพ่อ
อ่ะแต่ไม่ต้องแถมแล้วนะเดี๋ยวนี้
ได้แต่แม่ว่า คนกินเนี่ยเขาก็ได้กินข้าวแกงราคาถูกแล้วเราก็ขายได้ด้วยไงกำไรน้อยหน่อย ก็ยังดีกว่าขายไม่ออกนะพ่อนะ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 
อ่ะ
ขอแม่ลองนะ
ถ้าแม่อยากขายก็ขายอ่ะแม่อยากขายก็ขายเดี๋ยวพ่อจะดู
ได้ได้เดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนป้ายราคาก่อนนะ ไปเอากระดาษเปลี่ยนป้ายราคาก่อน
อืม ดูว่าจะไปได้สักกี่น้ำเนี่ยสิบบาทเนี่ย
นะพ่อข้าวแกงสิบบาท แน่ต้องมีคนกินแน่นอนราคานี้ อ่ะลองดูนะ ขายได้แน่นอน
โอ้ขอบคุณครับ
จ้า อันนี้สั่งไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้าวไข่จ้า
ของหนูด้วยค่ะ
อ่าเนี่ยของใครเนี่ย
จ้าสิบบาท
อ่ะใคร
ของหนูใช่ไหมสิบบาท อ๋อวันก่อนป้าลืมทอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลืมลืมลืมจ้ะอ้าวแม่หนูมาแล้ว
วันนี้เหลืออะไรบ้างคะเนี่ย
กะเพราของโปรดหนูหมดแล้วว่าข้าวก็หมด เอาอะไรดีเอาอะไรดีจ๊ะ
งั้นเอาแหนมก็ได้ค่ะ
อ่ะพ่อใส่แหนมให้นะ
แต่ว่าเอาอันเดียวนะคะหนูมีสิบบาท
จ้ะได้ได้ได้ อืม
อันนี้แหนม
เดี๋ยว เดี๋ยวป้าแถมปลาดุกให้นะ
แถมอีกแล้ว
จ้ะแถมไปเถอะพ่อจะเก็บร้านแล้วข้าวก็หมดแล้วพ่อ
ขอบคุณมากนะคะ
จ้าให้หมดเลย พ่ออย่าบ่นเลยแค่นี้เอง
ไม่เก็บไว้กินบ้างเหรอเนี่ย
โอ้ยพ่อกินทุกวันไม่เบื่อแล้วไงปลาดุกเนี่ยฮะอยากกินเดี๋ยวฉันทำให้ใหม่ก็ได้แค่นี้เอง อืมเอาถุงไป
ไม่เห็นจะทำเลยพูดอย่างเดียว
บ่นไปอย่าไปฟังลุงเลย ลุงขี้บ่นอย่างนี้แหละหนูมาทีไรแกก็บ่นอย่างนี้ทุกทีแหละ แกก็ใจดีอย่างนี้แหละ
อืม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลุงมากนะคะ
จ้า
จ้าลูก
จ้าสิบบาทจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขยันขยันนะ
แถมแถมแถมอยู่นั่นแหละ
อุ้ย
ล้างจานเนี่ยมือเปื่อยหมดแล้ว แม่ก็แถม แถมไม่เข้าไปทั่วเลย ไม่ได้ดูเลยเนี่ยหมดเหลือกินบ้างก็ไม่มี
พ่อมันขายดีเห็นไหมมันขายหมดเลยเนี่ยฉันแถมฉันแถมนิดเดียว
ก็จะเหลือให้พ่อกินที่บ้านนิดก็ไม่ได้
พ่ออยากกินอะไรเดี๋ยวฉันทำให้ใหม่ก็ได้
ก็พูดอย่างนี้สักทุกทีเลยแล้วก็ไม่ได้กิน
โอ้ย
ดูสิเนี่ย เนี่ย โล่งไปหมดแล้ว
พ่อขายดี
วันวันขายได้อะไรเนี่ย
นี่ฉันจะเอาเงินให้ดูนะขายได้เท่านี้โอเคยัง
ไหนมาดูสิ
พอใจหรือยังเนี่ย เห็นไหมว่ามันขายได้เท่าไหร่เนี่ย
เออถ้ามันขายได้อย่างนี้ก็โอเคแหละ เก็บจานเองเลย
เอาก็ขายดีก็มาช่วยกันเก็บสิ
ไม่ไหวเหนื่อยพอแล้วฉันจะพักบ้าง
ขายดีก็บ่นขายไม่ดีก็บ่นอะไรเนี่ยพ่อเนี่ย
พอไม่ต้องบ่น
ไม่ยอมมาช่วยเก็บ ขายดีก็บ่นขายไม่ดีก็บ่นเบื่อจริง
ถ้าวันไหนที่หนูจบแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้ว หนูจะกลับมาอุดหนุนป้านะคะ
เชิญเลยครับข้าวแกงสิบบ
อืมสวัสดีครับ
จ้า
ทำไมถูกจังเลยอะครับ
าท
โอ้ยขายเพื่อคนจน
โอ้ย
บางทีเด็กนักศึกษามาไม่มีข้าวกินใช่ไหมสิบบาทก็อิ่มได้นะ
งั้นเอาผัดถั่วกับแหนมเลยครับ
จ้า
ได้เลยจ้า
พ่อตักข้าว
โอ้โห
แหนมใช่ไหม
ครับ
ข้าวเติมฟรีนะ
ขอบคุณครับ
เติมได้เรื่อยๆนะครับ
จ้า
ใจดีจังเลย <laughs> ขอให้เฮงๆนะคะ
ขอบคุณครับ
จ้า จ้าแล้วอะไรดีจ้าหนู เอ๊ะหน้าคุ้นๆน่ะ
หนูเหมาหมดนี่เลยละกันค่ะ
นี่จะเหมาได้ยังไงอะต่อคิวกินตั้งนานเนี่ย
นั่นน่ะสิคนเขาก็หิวกันเหมือนกันนะ
เออมาเหมาอะไรล่ะคนเขาก็อยากกินราคาถูกๆกันทั้งนั้นแหละ
หนูจ้ะ ป้าไม่ขายเหมาอ่ะป้าขายเป็นจานจานละสิบบาทอ่ะคือป้าต้องการให้คนจนเขากินแล้วลุงเขาก็มีเจตนาดีที่จะช่วยเหลือชาวบ้านแถวนี้นะ
จะได้กินกันเยอะๆจ้า
แต่ว่าหนูก็จะเหมาไปแจกกับคนจนที่เขาไม่ได้มีข้าวกินเหมือนกันนะคะ
เอาไว้มาเหมาวันหลังได้ไหมจ๊ะจะได้บอกล่วงหน้าแล้วจะได้เตรียมไว้ให้
แล้วคนที่ยืนรออยู่นี่ล่ะจะได้กินไหม
อืม
ใช่มีคนมารอเยอะเลยจ้ะ
ใช่ ป้าป้าคงขายให้ไม่ได้จริงๆนะเอาเป็นว่าหนูจะกินอะไรเดี๋ยวป้าตักให้จานหนึ่งมา
ถ้าอย่างนั้น ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าอย่างนั้น หนูเหมาแล้วก็ ตักให้คนอื่นๆได้เลยค่ะ นี่ค่ะ
สองพันเหรอ
ก็คือสามารถตักให้คนอื่นๆได้เลยแบบไม่ต้องคิดตังค่ะ
สอง
อ๋อหนูจะเลี้ยงทุกคนที่อยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ใจดีมากเลยเอาแม่ตักเลยใครอยากกินอะไรมา
อ๋อ หมดแล้วแล้วหนูจะทานอะไรล่ะจ๊ะ
หนูกินผัดกะเพราเหมือนเดิมแล้วกันค่ะ
อ๋อ
ป้าจำได้ไหมคะ
ป้าจำได้แล้ว หนูคนที่เป็นนักศึกษามากินบ่อยๆที่ตอนนั้นไม่มีตังค์ใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนี้แต่งตัวภูมิฐานนะพ่อดูสิ
เมื่อก่อนกินผัดกะเพราขอข้าวเยอะ
เออ นี่ตอนนี้นะป้าขายอ่ะ สิบบาทแล้วก็เติมข้าวฟรีถ้าหนูกินแล้วไม่อิ่มมาเติมข้าวใหม่ส่วนสองพันเนี่ยเก็บไว้ที่พ่อ
ๆเอาไว้ให้คนที่เขาลำบากเขาไม่มีกิน
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยหนูวันนั้น
โอ้ยหิวแล้วค่ะ
ดีใจจังเลย อ่ะงั้นงั้นคนต่อไปเชิญเลยค่ะ
จ้าจ้าจ้างั้นหนูไปนั่งกินก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ
ความช่วยเหลือความเอื้อเฟื้อเมื่อลำบาก ความทุกข์ยากหากแบ่งเบาเขาขัดสน ทำสิ่งดีทำไปเถิดไม่อับจน จักส่งผลรับผลบุญคุณหนุนนำ